หงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงไม่เลิก เมื่อล่าสุดเปิดสนามแอนฟิลด์ทุบเอาชนะทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ ดาร์บี้แมตช์นัดที่ 240 ในประวัติศาสตร์ได้อย่างงดงาม 2-0 จากประตูของแอนดรูว์ โรเบอร์สันและดิว็อค โอริกี้ช่วยทีมเก็บ 3 คะแนนสำคัญไล่จี้ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือ 1 คะแนนตามเดิมวันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดู 5 ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เยอร์เกน คล็อปวางหมากมาระบบการเล่นแบบ 4-3-3 ตามถนัดเหมือนเดิม โดยผู้รักษาประตูเป็นอาริสัน เบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับ 4 คนประกอบไปด้วยเวอร์กิล ฟานไดค์จับคู่กับโจเอล มาติฟในตำแหน่งคู่ปะกรังตัวกลาง ขนาบข้างด้วยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และแอนดรูว์ โรเบอร์สัน แผงมิดฟิลด์ 3 ตัววันนี้ให้ฟาบินโยเป็นตัวตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็กโฟร์และดรอปกัปตันทีมอย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สันเป็นเพียงตัวสำรอง เพื่อเปิดทางให้กับนาบีเกอีตาลงทำเกมร่วมกับตีอาโก อัคคันทารา แนวรุกไม่มีโรเบโต เฟอร์เมโนที่ได้รับบาดเจ็บทำให้ดิโอโก โชตาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ขยับมาดู line-up ของทางฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันกันบ้าง แฟรงค์ แลมพาร์ดก็เลือกระบบการเล่นแบบ 4-3-3 โดยเช่นเดียวกัน โดยวางตัวทางจอร์แดน พิกฟอร์ดลงเฝ้าเสาเป็นปราการด่านสุดท้ายของทีม คู่เซนเตอร์ฮาฟตัวจริงเลือกใช้ไมเคิล คีนจับคู่กับทางเมสัน โฮเกตขนาบข้างด้วยวิตาลี มิโคเลนโกคอยปกป้องแนวรับทางกราบซ้าย ส่วนทางฝั่งขวาเป็นหน้าที่ของเชมุส โคลแมน แผงมิดฟิลด์ที่โดดเด่นในเรื่องของเกมรับก็ส่งลงมาถึง 2 คน ไม่ว่าจะเป็นอลันกับอดูไลดูคูเล่คอยจัดการกับแนวรุกของลิเวอร์พูลขณะที่อเล็กซ์ อิโวบีลงมาเป็นตัวทำเกม สามประสานแดนหน้ามีดามาไรส์เก แอนโทนี กอร์ดอนคอยปั่นป่วนอยู่บริเวณริมเส้น โดยที่ทางริชาร์ลิซอนรับหน้าที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคอยค้ำอยู่ตรงกลาง ในครึ่งเวลาแรกนั้นต้องชื่นชมแผนการเล่นของทางแลมพาร์ดที่ทำให้ลิเวอร์พูลทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนัก แม้จะครองบอลได้เป็นส่วนใหญ่ แต่โอกาสจบสกอร์แบบจะแจ้งนั้นมีให้เห็นไม่มากนักทำให้ยังคงเสมอกันอยู่0-0 ทัวร์เมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ 62 ของการแข่งขัน เจ้าบ้านก็มาปลดล็อกประตูที่ต้องการได้สำเร็จ เมื่อตัวสำรองอย่างดิวาโอริกีเล่นกับทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทางกราบขวาก่อนที่ดาวเตะทีมชาติอียิปต์จะยกบอลไปที่เสาไกลแบบแม่นดุจจับวาง และเป็นแอนดรูว์ โรเบอร์สันที่ยืนโล่งอยู่ไร้ตัวประกบโขกสวนตัวจอร์แดน พิกฟอร์ดเข้าประตูไปกลายเป็นประตูออกนำ1-0 จากนั้นก่อนหมดเวลาเพียง 5 นาทีลิเวอร์พูลก็มาได้ลูกปิดกล่องในจังหวะต่อเนื่องจากลูกเตะมุมเมื่อบอลมาถึงทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ลงสนามมาเป็นตัวสำรองวางบอลยาวไปที่เสาไกลให้กับหลุยส์ดีอาร์สที่ก็ลงสนามมาเป็นตัวสำรองเช่นกันและเป็นดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียที่กระโดดฟาดบอลลงกับพื้นมาเข้าทางโอลีกี้ได้โถมเข้ามาโขกแบบเต็มๆเสยตะข่ายเข้าไปไม่เหลือสกอร์หนีห่างเป็น2-0แล้ว ในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะได้อย่างงดงามพร้อมเก็บ3คะแนนสำคัญไล่บี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า 5 ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้จะมีอะไรกันบ้าง 1. ผ่านเกมยากได้อีกตามเคย ต้องถือว่านี่เป็นเกมที่พลิกความคาดหมายเล็กน้อยเลยก็ว่าได้เมื่อทางเอเวอร์ตันมาดีเหลือเกินสำหรับเกมในนัดนี้และส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับการวางหมากของทางแฟรงค์ แลมพาร์ดไปแบบเต็มๆทั้งสองทีมมีฟอร์มการเล่นและผลงานก่อนลงสนามที่แตกต่างกันแบบไกลลิบเมื่อลิเวอร์พูลรั้งเป็นรองจ่าฝูงกำลังมีลุ้นแชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนเอเวอร์ตันอยู่เพียงอันดับที่ 17 ของตารางและต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นโดยก่อนหน้านี้พวกเขาก็มีคะแนนต่างกันไกลลิบถึง 47 แต้มกันเลยทีเดียว แต่ใครจะคาดคิดกันว่าเมื่อลิเวอร์พูลได้ลงเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์แท้ๆจะมีเกมครึ่งเวลาแรกที่ค่อนข้างจะฝืดทีเดียวและหาโอกาสยิงเข้ากรอบไม่ได้เลยแม้แต่หนเดียว แม้ว่าเราจะครองบอลได้เหนือกว่าแบบสู้กันไม่ได้แต่ทีมของเยอร์เก้นคล็อปกลับเจอปัญหาในการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายซึ่งนี่เป็นเพียงนัดที่ 2 เท่านั้นในฤดูกาลนี้ที่เครื่องจักรสีแดงไม่สามารถยิงบอลเข้ากรอบได้เลยตลอด 45 นาทีแรกของการแข่งขันยามลงเล่นในบ้าน หนแรกที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต้องย้อนกลับไปในเกมที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วซึ่งในนัดนั้นลงเอยด้วยผลเสมอกันไป2-2 และ 4 ประตูทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นในช่วงครึ่งเวลาหลัง อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่คล็อปสามารถพาทีมผ่านเกมยากได้สำเร็จอีกตามเคยโดยเฉพาะการแก้เกมของเขาที่ส่งผลอย่างยิ่งกับการเปลี่ยนตัวสำรองลงมา 3 คนและมีส่วนร่วมกับทั้ง 2 ประตูของทีม 2. ใครๆก็ยิงได้ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนฉันใดลิเวอร์พูลก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วเช่นกันว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีนักเตะที่พร้อมจะสอยตะข่ายของฝ่ายตรงข้ามได้ทุกรายไม่ต้องพึ่งพาเฉพาะแกนหลักในแนวรุก 5 คน ก่อนหน้านี้ในช่วงที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟอร์ม drop ลงไปพลพรรคหงส์แดงก็ยังมีนักเตะรายอื่นๆที่สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาลั่นกระสุนใส่ทีมคู่แข่งได้อยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นกองหน้าด้วยกันหรือแม้กระทั่งกองกลางและกองหลัง นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้ จากทางอิบราฮิมาโคนาเต้ที่โขกประตูช่วยทีมมาแบบติดๆกัน เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก และในเกมล่าสุดก็เป็นทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันที่สวมบทเป็นฮีโร่ปลดล็อกประตูให้กับทีม ก่อนที่ตัวสำรองอย่างมหาเทพดีวอกโอริกีจะลุกจากมานั่งสำรองที่ข้างสนาม ลงมาแผงฤทธิ์แผงเดชให้เห็นอีกครั้ง เมื่อโขกประตูปิดกล่องช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้สำเร็จทำให้เราหวนนึกถึงประตูที่เขายิงใส่เอเวอร์ตันตอนช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อปี 2018 ขึ้นมาในทันที นอกจากนี้ 2 ประตูที่เราทำได้ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น ยังส่งผลให้ทางเรดแมชชีนกลายมาเป็นทีมที่พังประตูคู่แข่งจากลูกโหม่งในพรีเมียร์ลีกได้สูงที่สุดในฤดูกาลนี้ถึง 14 ประตูเลยทีเดียว 3. การเข้าทำที่หลากหลาย ต้องยอมรับกันเลยว่าในครึ่งเวลาแรกของเรานั้นไม่ได้เป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้เลย เมื่อเอเวอร์ตันลงไปตั้งรับกันอย่างน้อยถึง 9 คน และบางช่วงก็แพ็กเกมรับแน่นครบทั้ง 11 คนเลยด้วยซ้ำไป นั่นคือสิ่งที่ทางเยอร์เก้นคล็อปได้สัมภาษณ์เอาไว้เลยว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลของเขาหาพื้นที่เจาะเข้าไปทำประตูได้ยากเย็น ทว่าท้ายที่สุดกุนซือชาวเยอรมันก็ปรับให้ทีมมาใช้บอลยาวมากขึ้นเพื่อเล่นงานเพื่อนบ้านแทนการผ่านบอลบนภาคพื้นดินที่ทำได้ไม่ถนัดนัก และก็กลายมาเป็นว่ามันทำให้ทีมของแฟรงค์ แลมพาร์ดเองต้องอลหม่านอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ด้วยการที่ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกมากมาย ก็ทำให้เรามีอาวุธครบมือที่หลากหลาย พร้อมจะถูกส่งลงสนามมาพลิกเกมได้ทุกเวลา และเมื่อคืนนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีที่สุด ขณะเดียวกันโอลิกี้ที่พังประตูใส่เอเวอร์ตันได้อีกครั้ง ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านี่คือทีมโปรดของเขา เมื่อเจ้าตัวกดไปแล้วถึง 6 ประตูจากการลงสนาม 10 นัดในการเผชิญหน้ากับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงิน 4. เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่อาจขาดหายไป ตั้งแต่ก่อนลงสนามในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานั้น เยอร์เก้นคล็อปก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เอาไว้แล้ว กับโอกาสความเป็นไปได้ในการตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกของทางเอเวอร์ตัน แม้จะเป็นคู่ปรับร่วมเมืองกัน และมีความเป็นอริกันของทั้งสองทีม แต่นายใหญ่ชาวเยอรมันก็บอกเลยว่า โดยส่วนตัวแล้วเขาไม่อยากจะเห็นทางเอเวอร์ตันหายหน้าไปจากพรีเมียร์ลีกและอยากให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยบนลีกสูงสุดของประเทศต่อไปมากกว่า เพราะเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เป็นนัดที่สมควรจะมีอยู่ในหน้าปฏิทินของการแข่งขันในแต่ละปี ทว่าไม่ว่าสุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ความห่างกันของทั้งสองทีมร่วมเมืองในซีซั่นนี้ ก็บ่งบอกแบบชัดเจนอยู่แล้ว เมื่อลิเวอร์พูลมีแต้มนำหน้าเอเวอร์ตันในเวลานี้ไกลถึง 50 คะแนน ซึ่งเป็นสถิติที่ห่างมากที่สุดของทั้งสองทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เทียบเท่ากับเมื่อซีซั่น 2019 ถึง 2020 หรือเป็นปีที่ทางลิเวอร์พูลของเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นในเกมล่าสุดทีมของเราก็ขย่มคู่แข่งแบบเบ็ดเสร็จโดยมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลสูงถึง 82.7% เรียกได้ว่าสูงที่สุดเกือบจะในประวัติศาสตร์จะเป็นรองก็เพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดเดียวในเกมที่พวกเขาครองบอลสูงถึง 83% สมัยที่เจอกับทางสวอนซีซิตี้เมื่อเดือนเมษายนในปี 2018 5. การลุ้นแชมป์ที่ยังคงดำเนินต่อไป ก่อนลงสนามในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ชิงความได้เปรียบไปก่อนแล้วเมื่อถล่มเอาชนะทางแตนอารวาสวัตฟอร์ดไปแบบขาดลอยถึง 5-1 สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา นั่นทำให้พวกเขานำหน้าทีมของเราเพิ่มเป็น 4 คะแนนเรียกได้ว่าเป็นการโยนความกดดันทั้งหมดกลับมาใส่ทีมของเยอร์เก้นคล็อปที่จะลงสนามตามมาในคืนวันอาทิตย์เข้าแบบเต็มๆอย่างไรก็ตามก็เหมือนอย่างที่ทางนายใหญ่เชลเยอรมันได้บอกมาตลอดว่าในทุกเกมนับจากนี้ไปของเราจะเสมือนกับเป็นการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศทุกนัดของลิเวอร์พูลที่จำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้ทั้งหมดเท่านั้นหากเราหวังที่จะมีโอกาสคว้าแชมป์มาครองได้ และเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่เราสามารถทำมันได้สำเร็จกับการเก็บ 3 คะแนนพร้อมทำแต้มไล่จี้กลับไปเหลือเพียงคะแนนเดียวตามเดิมยังคงมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและ 4 แชมป์ในฤดูกาลนี้ต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ